สนับสนุนโดย Lenovo
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ ในช่วงเวลาอันยาวนานที่ผ่านมานั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วช่างภาพมืออาชีพมักจะทำการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ของทาง Apple เป็นหลักในการตัดต่อภาพ มากกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์จากทาง Microsoft หรือว่าคอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการ Windows นั่นเอง โดยเหตุผลใหญ่ๆเลยน่าจะเป็นเพราะเรื่องของความเสถียรของระบบปฏิบัติการ ความละเอียดของหน้าจอที่สูงกว่าเป็นต้นนะครับ แต่ทว่าในช่วงหลังครับผลิตภัณฑ์ของ Apple เริ่มจะทำให้ช่างภาพมืออาชีพเริ่มทำการเปลี่ยนใจแล้ว โดยจากการใช้งานเครื่อง imac มาเป็นเครื่องที่ 3 เนี่ย ซึ่งคุณบันติ้งเขียนไว้ครับ บอกว่าทาง Apple ปล่อยอัปเดตระบบปฏิบัติการ Mac OS ทีไรเนี่ย เครื่อง Mac ของเขาก็จะช้าลงเรื่อยๆ แถมตัวระบบ Mac OS นั้นก็ไม่เคยจะโชว์เลยด้วยซ้ำว่ามันทำการอัปเดตให้ ซึ่งจากเหตุผลข้อนี้ทำให้ต้องเปลี่ยนเครื่อง Mac ใหม่เกือบจะทุก 1-2 ปี และถ้าพูดถึงการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ Mac แล้วเนี่ยพบว่ามันจะเหมาะกับนักถ่ายภาพมืออาชีพจริงๆ มากกว่า แต่กับสายงานของบันติ้งแล้วเนี่ยที่เป็นภาพถ่ายเน้นเชิงพาณิชย์แล้วครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ Mac ไม่ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่ต้องการ โดยบอกเลยครับว่าตอนนั้นได้ดูจ็อบเปิดตัว macbook Air เครื่องแรกที่มาราคาแพงมาก อย่างไรก็ตามด้วยความอยากก็ได้ทำการเก็บเงินและซื้อมันมาจนใช้ได้ และ macbook Air เครื่องแรกนี่แหละครับที่เป็นเครื่องที่ทำให้คุณบันติ้งเนี่ยได้รับรู้ถึงความช้าในการใช้งานจากการอัปเดต Mac OS ที่ถึงแม้ว่าทาง Apple จะสัญญาเอาไว้ว่าเครื่อง Mac จะเร็วขึ้น แต่ทว่ามันไม่เป็นตามนั้น โดยจากความคิดที่ว่า Apple เป็นบริษัทสำหรับนักสร้างสรรค์ส่วน Microsoft นั้นเป็นบริษัทสำหรับนักบัญชีได้เปลี่ยนไปตั้งแต่คุณบันติ้งได้เห็นโฆษณาของ Surface Studio โดยหันมามอง Microsoft มากขึ้นและพบว่าสิ่งที่ Microsoft นำเสนอนั้นตอบโจทย์ด้านการเป็นนักสร้างสรรค์รูปภาพ นอกจากการใช้งานที่ดูง่ายแล้วครับ ยังรองรับการใช้งานกับอุปกรณ์เก่าๆที่เขามีอีกด้วย และนี่ก็เป็นทัศนะครับ เพื่อนๆว่าอะไรกันบ้างกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกัน สวัสดีครับ